แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
จ้า
โอ้ยคนล่อมาซื้อน้ำผึ้งนี่เอง
อันนี้ของแท้
ของแท้ค่ะใส่ขวด
พักนี้ไม่เห็นซื้อเลย
ถ้าไปสั่ง
อ่าเกือบหมดแล้วซื้อต่อทีก็สามขวด
ถ้าไปสั่งตามนู้นเขาผสมมาให้ไง
ไม่แพ้นะ
เข็ดเลยแหละ
ถ้ารู้ว่าแพ็คยังดีน้ำผึ้งนี่ปิดฝาแน่นยังไม่ได้เลย
ใช่
จอสมิธเลยตูดไม่ให้ใครชน
น้ำผึ้งตลาดนัด วังพงครับ
แล้วลังแก้วไปไหน
ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรี
ขายลังเท่าไหร่
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
แต่นั่นเอาเอามันขวดจะพอขวดเลยไง
ตลาดที่นี่มีทุกวันอาทิตย์ครับ
อย่าลังแก
มันไม่ค่อยมีน้ำหวาน
แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อาทิตย์หน้าเขามาเจอกัน
ฮะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอาทิตย์โนนสามขวดอาทิตย์โนน
ใส่กาแฟ
แล้วก็ไปดองบอระเพ็ดกับไอ้ไอ้ขี้ผึ้งนะผลไม้ตรงนั้น ใส่บอระเพ็ด โอ้ยไปดูเรื่อง แหมคันนี่ต้องต้องต้องเทให้ดูด้วย
เจ็บไหมเจ็บไหม นิดนิดนิดนึงยาย
เนี่ย ลังเล็กนี่แหละ
สามร้อยห้าสิบครับหนึ่งขวด
กันคืน เออเป็นคันดี
ตรงไหนอ่ะ
โน่นน่ะนั่นน่ะที่มา
เดินมานี่ก่อน
อืม
ถ้าไป
หมดเป็นบางวัน
มาหายาย
ที่ที่ออกโทรทัศน์นะที่มีเขี้ยวน้ำผึ้งปลอมนะใส่เป็นใส่
ใส่สาร
ใส่ไปใส่
ใส่ใส่สารแต่งกลิ่น
ฮะใส่ไปใส่มันดิ เออตอนเด็กตอน
สองชั้น ชั้นเดียวไม่ได้ไม่ไว้ใจไม่ได้ชั้นมา
เดียวได้นาน
น้ำผึ้งหนึ่งแบนครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถ้าเป็นขวด สามร้อยห้าสิบ
หนาม ที่จริงมันรูดปื้ดได้นะแต่หนามเนี่ยหนามโผล่งั้นเลย
คือบางครั้งก็ไปเจอกิ่งที่มีหนามนะฮะ
จ้ะ
รูดไม่ได้
ทุกครั้งเลยอ่ะ
ฮะ
ทุกครั้งอาจจะเจอที่มีหนาม
กิ่งนี้มีหนามไหมฮะ
อันนี้ไม่มีรูดได้เลยเนี่ยเรียบ
ไม่มีรูดได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเจอกิ่งที่มีหนามก็
เนี่ยเรียบ มันต้องค่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันทิ่มเรา
ต้องระวังค่อยๆ
ล้างมือก็มี
ลองชิมไหม สีสันก็สวยงามครับ ค่อนข้างเข้มข้นครับ สีไม่จาง อือหือ
เนี่ยผ้าเช็ดล้างมือก่อน กินได้หรือเปล่า เนี่ยมันจะไม่ได้แบน
ป้าขายน้ำผึ้งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
สิบสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดปีเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้
อันนี้หกสิบ
หกสิบ
หกสิบห้าแล้วมั้ง
โอ้โห
หกสิบห้าหรือหกสิบหกไม่เคยมีใครไม่เคยมีใครมาว่าเลยนะว่าป้าของไม่ดีไม่อะไรเพราะป้าคั้น
ขายมานาน ขายนานขายมานานมากแล้ว
นาน
อันนี้เขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับ มีตัวอ่อน ยี่สิบบาท
รังไหนรังนี้ล่ะ
อ่า
มีก้านน้ำหวานไหมครับ
รังนี้ยี่สิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ